สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JJ HANDMADE ค่ะ วันนี้มีลายถักธรรมดาแต่ควักไม่ธรรมดามาฝากเพื่อนๆค่ะ นั่นก็คือการควักไหมเฉพาะหลักที่อยู่เส้นหลังเท่านั้น หรือเรียกว่า Back loop ตัวอย่างจะสาธิตให้ดู2แบบนะคะ คือลาย X กับลาย T ค่ะ ตัวอย่างแรกลาย X หรือคอทอ ควักธรรมดา เริ่มต้นโดยการถักโซ่ ขึ้นแถวที่2 ถัก X บนโซ่หลักที่2 แล้วถัก X หรือคอทอ จนครบแถวนะคะแถวที่3 ขึ้นโซ่1 พลิกงาน ให้ถัก X ลงบนเส้นไหมเส้นหลัง เส้นเดียวเท่านั้นนะคะพอจบแถวขึ้นแถวใหม่ ถักโซ่1 พลิกงาน ควักไหมเส้นหลัง ทำเหมือนเดิมจนได้ชิ้นงานที่ต้องการเลยนะคะลักษณะของชิ้นงานจะมีขอบนูน มีมิติ ทำให้ชิ้นงานมีความหนานุ่มมากๆค่ะ ตัวอย่างแบบที่2 คือการถัก Back loop ของลาย Half Double Crochet หรือ 1/2 พอ 1 คอ ขึ้นต้นด้วยโซ่แถวที่2 ถักทีบนโซ่หลักที่3 ก็คือการพันหัวเข็ม1ครั้งแล้วรวบค่ะ ให้ถักทีจนครบแถวนะคะ แถวที่ 3 ถักโซ่ 2 พลิกงาน ควักไหมเส้นหลังเส้นเดียวเท่านั้นทุกหลักค่ะ ลักษณะชิ้นงานที่ได้จะมีขอบนูนคล้ายๆกับ back loop ของลาย X เลยนะคะ แต่ระยะห่างแต่ละแถวจะมีมากกว่าค่ะ เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์เป็นเสื้อกระเป๋าหรืออื่นๆ ก็สามารถทำได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ EP หน้าจะหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ มาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ JJ ด้วยนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ